สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านโดยเฉพาะแฟนฟุตบอลของทีมสังขวิทย์เด็กล่าฝันเดิมนะครับซึ่งเปลี่ยนเป็นสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่วันนี้นะครับกับผมจะนำท่านมาพบกับคลิปการเล่นฟุตบอลนะครับของเด็กชาย พิชาชาญนำสีใหม่หรือว่าน้องแฟ้มลูกชายของกระผมนะครับซึ่ง วันนั้นนะครับเป็นการเล่น ฟุตบอลลีกนะครับเจ็ดคนซึ่งพบกับทีมบ้านทุ่งอะคาเดมี่นะครับซึ่งเป็นนัดสุดท้ายเป็นแมตช์ที่เจ็ดนะครับพบกันแปดทีมก็เล่นกันแปดแมตช์นะครับณสนามอบตบางเป้าอำเภอกระตังจังหวัดตรังนะครับเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ คลิปนี้เล่นกันอย่างมันเลยนะครับเพื่อแย่งแชมป์กันนะครับผมเพราะว่าแต้มคะแนนเท่ากันนะครับ โอเคครับไปดูครับว่าวันนั้นมีผู้เล่นใครบ้างนะครับผมในรุ่นอายุสิบสองปีนะครับเกิดพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสามนะครับ ซึ่งมี นักฟุตบอลนะครับของทีมสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่แปดคนนะครับรุ่นอายุสิบสองปีก็มีน้องมาร์ค น้องต้นกล้าน้องฟีโน่น้องต้นไม้นะครับแล้วก็น้องดาเนียนนะครับที่ผมนั่งบังอยู่นิดหนึ่ง แล้วก็น้องแฟ้มนะครับซึ่งเป็นลูกชายของผม น้องพลอยนะครับ แล้วก็น้องเพชรซึ่งเป็นนายประตูแต่วันนั้นนะครับก็มี น้องๆนะครับของทีมสังวิทย์นครตรังอะคาเดมี่รุ่นอายุ สิบปีและสิบเอ็ดปีมาช่วยด้วยนะครับซึ่งกับผมไม่ได้นำรูปมาลงไว้นะที่นี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเคครับไปดูเกมการแข่งขันกันเลยครับผมทีมสังวิทย์เด็กล่าฝันหรือว่าสังวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับอยู่ในชุดเสื้อสีเขียวม่วง ขาวนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับ ส่วนบ้านทุ่งอยู่ในชุดสีเขียวอ่อนหรือค่อนข้างเหลือนะครับน้องแฟ้มได้ลูกน้องแฟ้มของสังวิทย์ซัด ประตูแรกนะครับไม่ตรง ไม่ตรงกรอบนะครับลูกออกหลังไป ในประตูบ้านทุ่ง ได้ลูก เคลียร์ไปให้กองหลังนะครับกองหลังไล่ไล่แดนขึ้นมา กำลังทำชิ่งกันอยู่ในแดนของบ้านทุ่งนะครับ วันนั้นเล่นกันมืดแล้วนะครับนะเป็นคู่รองสุดท้ายของรายการนะครับณสนามอบตบางเป้า บางเป้านะครับตัวทีครับ บ้านทุ่งได้ลูกอยู่บ้านทุ่งได้ลูกอยู่บ้านทุ่งซัดเลยครับเฉียวหน้าประตูไปนิดเดียว สังวิทย์นครตรังอะคาเดมี่เป็นฝ่ายเตะนะครับจากเส้นประตู น้องเพชรปุกลุกนะครับนะน้องเพชรแต่ว่าเราเรียกกันว่าน้องปุกลุกนะครับเป็นผู้รักษาประตูในครึ่งแรก ให้น้องต้นกล้านะครับตั้งเตะจากแดน ขอบประตูขึ้นมานะครับจนถึงลูกออกไปในเขตของ บ้านทุ่งนะครับ ผู้รักษาประตูบ้านทุ่ง นะครับตั้งแต่จากเส้นประตูขึ้นมาส่งให้กองหลัง กองหลังทำอะไรขึ้นมาส่งให้กองหน้าน้องแฟ้มกำลังไปบี้อยู่ บ้านทุ่ง ทำแดงซัดเข้าไปกองหน้ากองหน้าของบ้านทุ่งได้ลูกกองหน้า จะสับรถสับอีกแล้วครับโอ้น้องเพชรป้องกันไว้ได้นะครับเซฟไปแล้วนะครับบ้านทุ่งทักทายไปแล้วหนึ่งลูกเหมือนกัน มาถึงน้องไดเนียนเอาน้องฟิโน่แรงเร็วปนโยน้องแฟ้มเข้าไปสกัดลูกออกไป บ้านทุ่งเป็นฝ่ายทุ่มนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับให้สังวิทย์เป็นฝ่ายทุ่มโดยน้องแดเนียน น้องแดเนียน ทุ่มมาให้น้องแฟ้มนะครับน้องแฟ้มเลี้ยงหลบนิดนึง ส่ง กลับมาให้น้องต้นกล้า น้องแฟ้มน้องแฟ้มน้องแดเนียน น้องฟิโน่น้องฟิโน่น้องแฟ้มน้องแฟ้มซัดอีกแล้วครับโอ้โหในประตูปัดไว้ได้แล้วก็น้อง มาร์คซ้ำข้ามคานไปอย่างน่าเสียดายแหมโอกาส ทำประตูสูสีกันครับฝ่ายละสองครั้ง เป็นฟุตบอลลีกนะครับผมพบกันเจ็ดแมตช์แล้วก็แมตช์นี้เป็นการ แย่งแชมป์กันนะครับเพราะคะแนนเท่ากันนะครับผม บ้านทุ่ง บ้านทุ่งทำแต้มขึ้นมาน้องแฟ้มก็ไปไล่อยู่ บ้านทุ่งทำแต้มแล้วบ้านทุ่งยิงอีกแล้วครับไปติด น้องต้นไม้นะครับลูกยังไม่ออก บ้านทุ่งซัดอีกแล้วครับผมเข้าหน้าต่างนะครับข้างประตู นะครับผมท่านลองชมดูนะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่น่าดูอย่างยิ่งนะครับผม น้องต้นกล้า ซัดยาวขึ้นมาเลยครับจะส่งให้น้องฟิโน่ไม่ถึงโดนบ้านทุ่งสกัดออกไป น้องเดเมียนเดเนียนเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ น้องเดเนียนได้ลูก ทุ่มกันมานะครับ ส่งให้น้องฟิโน่แทงมาน้องต้นกล้าแทงไปซ้ายจะให้น้องมาร์คลูกออกไปนะครับบ้านทุ่มเป็นฝ่ายทุ่ม บ้านทุ่งทุ่มยาวมาเลยครับเกือบถึงหน้าประตูเลยครับ น้องเดเนียนสกัดออกไป บ้านทุ่มฝ่ายทุ่มอีกทีหนึ่ง บ้านทุ่งจะ ทุ่มเข้ามาทุ่มเข้ามานะครับน้องมาร์คน้องมาร์คก็ไปบังเอาไว้ น้องมาร์ค เขี่ยออกไปบ้านทุ่งในทุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ บ้านทุ่งทุ่มถึงหน้าประตูเลยครับหวาดเสียวเลยนะครับโบงข้ามการไปนะครับผม โอ้ทุ่มไกลนะครับนะบ้านทุ่งทุ่มแต่ละทีนี่โอ้โหเสียวเลยนะครับมีสิทธิ์ลุ้นเลยนะครับ น้องต้นกล้าเตะมาจากเส้นประตู โดนบ้านทุ่งสกัดเอาไว้น้องมาร์คเข้าไปน้องแฟ้ม แย่งกันอยู่ น้องแฟ้มไล่อยู่น้องมาร์ค น้องมาร์คแย่งกันอยู่ ลูกออกแล้วยัง น้องแฟ้มยกมือว่าลูกออกแล้วนะครับน้องต้นกล้าเป็นฝ่ายทุ่มให้สังวิทย์ ทุ่มไกลมาให้น้องฟิโน่อ่าน้องเดเนียอ่าน้องฟิโน่นะครับ น้องแฟ้ม น้องต้นไม้น้องอูไดเนียกองหน้ากองบ้านทุ่งใจยิงนะครับไปเบียดกันอยู่น้องเดเนียนลูกออกไป บ้านทุ่งเตะมุมบ้านทุ่งเตะมุมก็มาโดนน้องเดเนียนสกัดไว้ได้บ้านทุ่งยังได้อยู่บ้านทุ่งหลบบ้านทุ่งหลบซัดอีกทีหนึ่งจะต้องรอไหมเตะ น้องต้นกล้าสกัดยังไม่ออกน้องมาร์ค สกัดลูกออกไป บ้านทุ่งได้ทุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นฟุตบอลอายุสิบสองปีนะครับฟุตบอลเจ็ดคนเป็นฟุตบอลลีกนะครับผมบ้านทุ่งทุ่มอีกแล้วครับเกือบถึงประตูแล้วมงผิดน้องเนียนสกัด ลูกออกด้านหลังไปแหมดูจากไกลๆนึกว่าสกัดมาหน้าประตูนะครับเสียวเหมือนกันลูกนี้ บ้านทุ่งได้เตะมุมอีกทีหนึ่งนะครับ บ้านทุ่งซัดมาหน้าประตู ไม่มีใครสกัดนะครับโดยลูกออกไป น้องต้นกล้าเป็นฝ่ายทุ่มให้กับสังเวียนนครตรังอะคาเดมี่นะครับ ทุ่ม ไกลมานี่เลยนะครับน้องฟีโน่น้องฟีโน่เบอร์สี่นะครับบางแย่งกันอยู่น้องมาร์คก็มาช่วยน้องแฟ้มก็ไปช่วยน้องแฟ้มก็ไปช่วย และแล้วลูกก็ออกไปบ้านทุ่มบ้านทุ่งได้ทุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ระวังทุ่มไกลนะครับเกือบถึงหน้าประตูเลยทุ่มไกลอีกแล้วครับเกือบถึงหน้าประตูน้อง ต้นกล้ามงไว้ได้แย่งกันน้อง ฟีโน่ซัดยาวมาเลยนะครับเลยลูกออกเลย อ่าน้องเดเนียนนะครับไม่ใช่น้องวีโน่บางทีภาคผิดบ้างก็ต้องขอไปด้วยนะครับนะ บ้านทุ่งทุ่มอีกแล้วนะครับบ้านทุ่งได้อยู่น้องแฟมก็ไปแซะบ้านทุ่งได้อยู่น้องแฟมจะซัดโดนน้องมาร์คบล็อกไว้จะซัดอีกทีน้องโดนน้องแฟมมาสกัดไว้ลูกออกไป บ้านทุ่งได้ทุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ บ้านทุ่งทุ่มอีกแล้วจะถึงหน้าประตูอีกแล้วโบงโอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียวนะครับลูกออกด้านหลังหรือเปล่าลูกออกด้านหลังนะครับเป็นการเตะจากเส้นประตูนะครับ น้องต้นกล้านะครับกัปตันทีมเบอร์สามรับหน้าที่เตะ จากเส้นประตูขึ้นมาเริ่มเกมกันใหม่เตะบ้านทุ่งบ้านทุ่งหลบน้องแฟมบ้านทุ่ง บ้านทุ่งเยงอีกแล้วแต่ว่าเบาไปน้องปุกลุกรับไว้ได้ ตอนนี้บ้านทุ่งบุกหนักเลยนะครับ โอ้โหเข้าไปสกัดน้องแฟ้มส่งกลับให้น้องเดเนียน อ่าน้องต้นกล้าซัดยาวขึ้นมาออกเลยนะครับ ถึงแดนถึงแดนถึงแดนหลังของบ้านทุ่งเลยนายประตูบ้านทุ่ง ส่งไปให้กองหลังไล่ขึ้นมาน้องฟิโน่เข้าไปเบียดอยู่น้องแฟ้ม เท้าแย่ไปได้น้องแฟ้มเท้าแย่อีกครั้งหนึ่ง ยังไม่ได้บ้านทุ่งเลี้ยงหลบ บ้านทุ่งเลี้ยงหลบบ้านทุ่งจะซัดอีกแล้วน้องแฟ้ม เอาน้องไดเนียนเสียบเอาไว้แล้วก็น้องมาร์คซัด ยาวไปเลยลูกออกไป บ้านทุ่งเป็นฝ่ายทุ่มอีกทีหนึ่งนะครับ บ้านทุ่งได้ลูกทุ่มไกลมาอีกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ถึงหน้าประตูไม่เป็นไรน้องมาร์คสกัดออกแล้วยังยังไม่ออกนะครับน้องไดเนียน เตะเข้ามาน้องไดเนียนแย่งกันอยู่น้องไดเนียนซัดอีกทีหนึ่ง เอ่อน้องมาร์คเข้าไปน้อง น้องวิโน่แย่งกันอยู่นะครับสังกวิทย์ได้ทุ่มทุ่มให้น้องวิโน่น้องวิโน่ทำไงเกียร์กลับมาน้องไดเนียนส่งไปหน้าประตูในประตูรับไว้ได้นะครับน้องมาร์คโหม่งไม่ถึงนะครับในประตู สูงกว่ารับไปเสียก่อน บ้านทุ่งทำแต่ไอ้ทำ ลูกเลี้ยงลูกขึ้นมาหลบน้องแฟ้มน้องมาร์คล็อกไว้ได้น้องมาร์คจะ ส่งขึ้นมาติด บ้านทุ่ง ออกไปน้องต้นกล้าเป็นฝ่ายทุ่ม น้องฟีโน่ บ้านทุ่งแย่งกันอยู่น้องมาร์คมาช่วย ลูกออกอีกแล้วนะครับบ้านทุ่งไหวทุ่มคราวนี้คงทุ่มไกลอีกแล้วนะครับ ทุ่มไกลอีกแล้วครับเกือบถึงหน้าประตู บ้านทุ่งได้ลูกอยู่ ส่งกลับมาน้องวิโน่เข้าไปแย่งอยู่น้องบ้านทุ่งแย่งได้ปะแย่งได้บ้านทุ่งหลบน้องแฟ้ม ลูกออกหรือเปล่าออกไปแล้วนะครับโดนน้องแฟ้มออกไปบ้านทุ่งได้ทุ่ม บ้านทุ่งทุ่มมาถึงหน้าประตูอีกแล้วครับน้อง โมงเฉียวไป ลูกออกด้านหลังนะครับสังวิทย์ทำเกมขึ้นมาใหม่ และแล้วก็กรรมการเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับผมก็สลับข้างกัน นะครับ ให้สังกวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับบุกจากซ้ายไปขวาแล้วก็เปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งบุกจากขวามาซ้ายนะครับ บ้านทุ่งเป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับผมนี่คุณครูซูมไปที่ประตูและแล้วก็ซัดครึ่งหลังนี่เราให้น้องเติ้ลนะทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูของสังกวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับ น้องเติ้ลโด่ง ไกลมาเลยนะครับบ้านทุ่งมงเอาไว้ น้องต้นกล้า เข้ามา สกัดลูกออกไป บ้านทุ่งทุ่มเข้ามา น้อง ต้นกล้าโมงอีกน้องมาร์คล็อกเอาไว้ บ้านทุ่งสกัดออกไป น้องต้นกล้าทุ่มให้น้องมาร์คน้องมาร์ค เขี่ยกลับมาน้องกล้าซัดยาวขึ้นมา และก็ลูกออกไปนะครับบ้านทุ่งได้ทุ่มนะครับ บ้านทุ่งทุ่มไกลอีกแล้วนะครับแย่งกันโมงอยู่ตอนนี้น้อง แดเนียนนะครับก็ไปแย่งกันอยู่น้องฟิโน่น้องฟิโน่ แย่งอยู่ บ้านทุ่งหลบ ล็อกซ้ายล็อกขวาบ้านทุ่งเขี่ยให้เพื่อนโดนน้องแฟ้มสกัดบ้านทุ่งได้ลูกบ้านทุ่งซัดเลยครับเตะ น้องแฟ้ม ลำเลียงลูกน้องแฟ้มลำเลียงลูกน้องแฟ้มยิงครับโอ้โหในประตูปัดไว้ได้นะครับน้องแฟ้มซัดลูกนี้ ด้วยเท้าซ้ายนะครับ ซึ่งเป็นเท้าที่ไม่ถนัดแต่ก็ยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตอนนี้สังวิทย์ประวัยเตะมุมทรงมา โดนกองหลังบ้านทุ่งสกัดเอาไว้ได้ ลูกออกไปนะครับสังวิทย์นครตรังเป็นฝ่ายทุ่ม โดยน้องแดเนียนนะครับ น้องแดเนียนจะทุ่มให้ใครเอ่ย มองไม่เห็นนะครับ น้องนี้ได้ลูกอยู่ แทงขึ้นไปให้ น้องมาร์กน้องมาร์กมาให้น้องแฟม น้องแฟมมงลูกออกไป บ้านทุ่งเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ บางทุ่งทุ่มไป คุณครูแผนไม่ทันนะครับ บ้านทุ่งฝ่ายทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยน้องณัฐวีนะครับถ้าเห็นชื่อด้านหลัง เบอร์สี่ อ่านชื่อผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เห็นภาษาอังกฤษแวบๆด้านหลังชื่ออู้ทุ่มไปไกลอีกแล้วนะครับน้องต้นไม้สกัดออกไป บ้านทุ่งทุ่มใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ บ้านทุ่งทุ่มไกลอีกแล้วนะครับทุ่มมาหน้าประตูโดน น้อง พีโน่โมงออกไป เป็นลูกลูกออกเส้นหลังหรือเปล่าครับออกเส้นหลังครับกับน้องเติ้ลประตูของสังวิทย์ น้องเติ้ลเตะเองนะครับเตะยาวขึ้นมาข้างหน้าจะให้ น้องฟิโน่ น้องมาร์คก็ไปยังอยู่ น้องต้นไม้ซัดยาวไหมน้องฟิโน่เตะบ้านทุ่ง บ้านทุ่งได้ลูกลำเลียงไปโย น้องบ้านทุ่งทำเลียมเลียงขึ้นไปโยบ้านทุ่งล็อกบ้านทุ่งน้องแฟ้มสกัดโอ้โหจนไปถึงประตูน้องเติ้ลเลยนะครับ เกือบได้ซัดเหมือนกันนะครับบ้านทุ่งลูกนี้ น้องเติ้ลล็อกไว้ได้ แล้วก็โด่งยาวมานะครับขึ้นหน้าไม่มีใครถึงในประตูของบ้านทุ่งเลย บ้านทุ่งกองหลังทำลำเลียงลูกขึ้นมาใหม่นะครับ มาปีกขวา น้องมาร์คเข้าไป แซะ น้องไดเนียน บ้านทุ่งยิงไกลเลยครับผมและแล้วชนคานโอ้เสียวเลยนะครับลูกนี้เกือบน้องแฟ้มไล่อยู่น้องแฟ้มเบียดกันอยู่น้องแฟ้มมงน้องแฟ้มเตะไปโดนบ้านทุ่งได้บ้านทุ่งหลบแล้วก็ ไปยังไงครับลูกนี้ น่าจะ ได้ลูกฟรีคิกนะครับผม น่าจะรับหน้าที่โดย น้องน้องแฟ้มหรือเปล่าครับน้องแฟ้มนะครับ ซัดยาวขึ้นมาให้น้องมาร์คน้องมาร์ครับลูกกระดอนออกนอกสนามไปบ้านทุ่งเป็นฝ่ายทุ่มครับ บ้านทุ่งทุ่มเข้ามาโมง ลูกออกไปนะครับบ้านทุ่งโมงออกไปสังวิทย์เด็กล่าฝันหรือว่าสังวิทย์นครตรังคาเดมี่ทุ่มโดยกัปตันทีมนะครับน้องต้นกล้าเบอร์สาม น้องต้นกล้าทุ่มมา บ้านทุ่งโมง น้องฟิโน่น้องไดเนียนน้องไดเนียนได้ลูกส่งกลับมาให้น้องต้นกล้าซัดเลยครับลูกนี้เบาไปหน่อยในประตูของบ้านทุ่งรับไว้ได้ ในประตูบ้านทุ่งขว้างมาให้กับเพื่อน น้องฟิโน่เข้าไปเบียดอยู่ บ้านทุ่งทำเกมไล่มา น้องต้นกล้ากระแสะ เสียบออกไป ไม่กระแสะนะครูใช้คำพูด ภาคไม่ค่อยเป็นนะครับโอ้โมงตอนนี้เฉียวอยู่หน้าเสาของสังวิทย์แล้วแล้วลูกเฉียวหน้าประตูออกไป บ้านทุ่ง ได้ทุ่มนะครับ โมงนะครับน้องไดเนียนโมงน้องมาร์กโมงมาอีกทีหนึ่งน้องฟิโน่แย่งกันอยู่น้องฟิโน่ได้ลูกน้องฟิโน่ล็อกหลบติดบ้านทุ่งน้องต้นไม้ เข้ามาสกัดลูกออกไป บ้านทุ่งได้ทุ่มอีกทีหนึ่งนะครับในแดนหน้าประตูของสังวิทย์น่าจะทุ่มไกลไปถึงหน้าประตูอีกแล้วนะครับผม ทุ่มไกลจริงๆครับไปถึงหน้าประตูแล้วก็แย่งกันโมงน้องแฟมโมงออกไปนะบ้านทุ่งเตะอ่าผิดนะครับลูกออกไหมยังไม่ออกบ้านทุ่งดังได้อยู่ บ้านทุ่งบุกนะครับตอนนี้ลบ น้องต้นกล้าก็ไปสกัด ได้ฝั่งไหนครับได้ฝั่งบ้านทุ่งนะครับบ้านทุ่งได้ทุ่ม บ้านทุ่งจะเป็นฝ่ายทุ่มนะครับในเขตหน้าประตูน่าจะทุ่มไกลถึงหน้าประตูอีกแล้วนะครับลูกทุ่มก็เสียนะครับถึงหน้าประตูจริงๆน้องแฟ้มขึ้นมงแล้วก็ซัด เฉียวเสาไปนิดเดียวตอนนี้บ้านทุ่งบุกหนักนะครับ ตามเกมขึ้นมาใหม่นะครับผมน้องเติ้ลในประตูสังขวิทย์นครตรังเตะเองเลยครับ บ้านทุ่งมงเอาไว้น้องฟิโน่มงอีกทีหนึ่ง จนถึงประตูของบ้านทุ่ง ประตูบ้านทุ่งโด่งไกลเลยนะครับผมจะถึงหน้าประตูหรือเปล่าน้องแฟ้ม สกัดไว้ได้ได้บ้านทุ่งบ้านทุ่งซัดยาวแล้วก็โอ้โหลูกนี้สุดสวยมากนะครับแต่ที่สวยกว่าคือน้องเติ้ลนะครับปัดข้ามการไปได้อย่างสวยงาม super save เลยนะครับลูกนี้ บ้านทุ่งเป็นฝ่ายเตะมุมเตะมุมเข้ามา น้องฟีโน่น้องฟีโน่แย่งกันอยู่ ไปถึงน้องแฟ้มน้องแฟ้มได้อยู่น้องแฟ้ม อ่า ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดภาคผิดนะ น้องแฟ้มมง ระหว่างน้องมาร์กน้องแฟ้มตรงนั้นไกลๆตัวเล็กๆมองไม่ค่อยเห็นนะครับ บ้านทุ่งไฟทุ่มอีกทีหนึ่งนะครับน่าจะทุ่มไกลอีกแล้วนะครับผม นี่เปลี่ยนคนทุ่มแล้วคนนี้ทุ่มไกลแน่นอนนะครับถึงหน้าประตูเลยนะครับ ถึงหน้าประตูอีกแล้วน้องแฟ้มกับน้องฟิโน่มงเอาไว้อ่าน้องเดเนียนนะครับนี่น้องฟิโน่แย่งอยู่น้องฟิโน่หลบน้องฟิโน่บ้านทุ่งสกัดออกไป สังเวียนนครตรังเคมีเป็นฝ่ายทุ่มนะครับในครึ่งหลังแล้วนะครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ น้องมาร์คทุ่มเข้ามาน้องเดเนียนไล่อยู่มาถึงน้องแฟ้มซัดทีเดียวเลยครับกะหวังจะยิงประตูแต่ว่าผู้รักษาประตูสามารถรับไว้ได้ บ้านทุ่งตามเกมขึ้นมาใหม่ซัดยาวขึ้นมาติดน้องแฟ้ม น้องแดเนียลวิ่งไล่อยู่ น้องฟีโน่ไล่น้องแฟ้มเข้าไปแย่ง อ่า น้องแฟ้มซัดไปจนนายผู้รักษาประตูรับไว้ได้เริ่มเกมใหม่ขึ้นไปเสียบเลยครับน้อง น้องแฟ้มหรือเปล่านะครับหรือว่าน้องมาร์คแหมขออภัยจริงๆนะครับน้ำมองไม่ค่อยชัด ตอนนี้โดนสกัด น่าจะได้ลูกฟรีคิกนะครับลูกนี้ บ้านทุ่งเป็นฝ่ายทำฟาวล์นะครับสกัดลูกนี้น่าจะเป็นน้องมาร์กนะครับผม แล้วก็ใครเป็นผู้รับหน้าที่เตะฟรีคิกน่าจะเป็นน้องแฟ้มนะครับหรือ น้องฟีโน่ น้องฟีโน่นะครับผมรับหน้าที่เตะฟรีคิกนี่น้องแฟ้มวิ่งมาหน้าประตูนะครับ แล้วก็น่าจะน้องบาสนะครับนะลงมาแทนต้องขออภัยด้วยนะครับ เห็นแวบๆว่าเบอร์แปดน้องบาสน่าจะลงมาแทนน้องมาร์กแล้วนะครับนะ ต้องขออภัยจริงๆนะครับมองไม่ค่อยเห็น สังกวิทเป็นฝ่ายเตะมุมนะครับเตะมาผ่านหน้าประตูนะประตูรับปัดแล้วก็รับไว้ได้นะครับแล้วก็โด่งยาวขึ้นมาเลยครับผม จนกระทั่ง ออกเส้นหลังไป เริ่มการใหม่นะครับจากเส้นประตูโดยน้องเติ้ล น้องเติ้ลเตะยาวขึ้นมาเลยครับมาถึงน้องไดเนียนน้องน้องฟิโนพักอกแล้วก็ ซันโวด้วยเท้าซ้ายแต่ว่าเบาไปนิดหนึ่งนะครับไม่ตรงกรอบ นายประตูของบ้านทุ่งรับไว้ได้
ขอบใจมากลงมาเออครับก็โดดกันนะบางทีแรงไรนั่นไปกิน ขอบคุณมากครับน้องขอบคุณมากครับ
ไม่ฟังนะครับเพราะว่าทีมของบ้านทุ่งนะครับ
ขอบคุณครับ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 ครับ
เสมอหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แชมป์ก็ตกลงของสังคมนครตรังอะคาเดมี่นะครับ ก็ได้รองแชมป์นะครับ
ขอบคุณมากครับไหนวะครับครับโชคดีครับเดินทางปลอดภัยนะ
ของเราดีกว่านะครับ
เดินทางปลอดภัยนะครับโจเดฟ ครับเดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัย
โค้ชโจเซฟนะครับ
ครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับผมเดินทางปลอดภัยครับครับโชคดีครับตรงนี้ครับไปเจอกันแล้ว
พูดอะไร พูดอะไร โอเคครับขอบคุณครับนะแล้วก็ชมคลิปกันได้จากช่อง เอฟ ซี น้องแฟ้มนะครับผมซึ่งเป็นช่องของลูกชาย